เรื่องนี้นี้ทำเอาพี่ๆตำรวจถึงกับปวดหัวนะคะเพราะว่ามีฝูงควายออกมาวิ่งกลางถนนเป็นสิบๆตัวคุณผู้ชมทำยังไงไปชมคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
อ๋อ กลับมา
คุณผู้ชมคะภาพนี้งงทั้งคนและงงทั้งควาย
เออ
ควายมันก็คงงงอ่ะอุ้ยไปทางไหนคนก็เอ้ามาได้ยังไง
เออ เออ
ฝูงควายเป็นสิบสิบกว่าตัวคุณผู้ชมหลุดออกมาเดินกลางถนนสุวรรณศรมุ่งหน้าไปตรงสี่แยกไฟแดงอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีค่ะส่งผลให้รถยนต์ที่สัญจรอยู่บนถนนติดขัดเดือดร้อนถึงพี่ตำรวจสภ.วิหารแดงต้องมาต้อนฝูงควายให้พ้นจากผิวการจราจร
ครับ
แต่ว่าฝูงควายเนี่ยกลับไม่สนใจใครเลยเดินไปแบบเรื่อยๆชิวๆจนกระทั่งถึงสี่แยกไฟแดงวิหารแดงงานนี้เล่นเอาพี่ตำรวจร่วมสิบนายเหนื่อยค่ะ
อืม เนี่ย
เพราะว่ากว่าจะต้อนให้กับฝูงควายเนี่ยหลบไปโอ้โหใช้เวลานานทีเดียวคุณผู้ชมยี่สิบกว่านาที
ครับ
แล้วก็ต้องเร่งติดตามเจ้าของควายให้มารับกลับไปด้วย
เออเนี่ยพอพอแตกแถวปุ๊บก็ต้องแบบขี่มอเตอร์ไซค์ไปต้อนไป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 กลับเข้าไปที่เดิม
ค่ะ เออแล้วน้องควายก็คืองงอะค่ะคุณผู้ชมคนก็งงยิ่งกว่านะล่าสุดทีมข่าวก็ไปพบกับเจ้าของควายทราบชื่อภายหลังคือลุงสมนึกคุณลุงเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าได้เอาควายเข้าคอกไปแล้วแต่ปรากฏว่ามีคนแอบเข้ามาตัดลวดหนามที่ขึงควายไว้กระทั่งฝูงควายเหล่านี้มาหลุดกลางถนนค่ะคุณผู้ชมเจ้าตัวบอกว่ารู้ตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันนะไปฟังเสียงลุงสมนึกกันหน่อยค่ะ
แล้วใครเอามาส่งครับ
ปล่อยไว้แล้วก็ คนหาผึ้งไปตัดลวด
อืม
แล้วผมก็ไปซื้อไก่บ้านเอ้ซื้อข้าวไก่อยู่บ้านกำนันชัยกลับมาน้องชายบอกว่า ควายออกลวด
อืม แล้วใครเอามาส่งครับ
ตำรวจไล่มาส่ง
นี่แหละตำรวจเอามาส่งลุงสมนึกบอกว่าต้องขอบคุณคุณตำรวจมากๆเลยนะโดยเฉพาะพี่ตำรวจสภ.วิหารแดงที่ไปต้อนฝูงควายมาส่งที่คอกแล้วก็ได้ทำการป้องกันซ่อมแซมลวดหนามใหม่ให้ด้วยคุณผู้ชมฝูงควายเหล่านี้ก็จะได้ไปไม่ไปหลุดไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเนี่ยคุณลุงจะถูกดำเนินคดีนะ
ครับ อืมมันเสี่ยงอันตรายอะเนาะ
ค่ะ